มันสิย้ายบ่อนแล้วได้อข่อย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขคนสุขสบายพอกับซ่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
กินเห็ดของข่อย
พาน้องชายพาลูกชายมาอยู่ <laughs> พาน้องชาย <laughs> พาพระเอกซ่องน้อยมาหาอันเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ป้าลุง
สบายดีปะลุงก่อนบักลานะ
มันมีพี่น้อง
พี่ย่าป้าลุงพี่
สบายดีปะลุงก่อน
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ขอกินนมแน่
แล้วซะ
เออแล่น
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ดูจ้าเราสินั่งกัดขัก
พอก็เห็นหนังคัก
ฝืน
ดูสิมันเห็ดเปียก ไป อุพยพระบาด
หาลัดงัวแล้วงัวใครได้แต่งัว
จะน้องสิไป
พ่อและยากะนะ
ไปที่ตลาด ลุงวันอะไรหนู
ไม่รู้
อ้าว
เดี๋ยวเมื่อจังที่ขอ
ลุงว่าไม่รู้
ขี่รถใหญ่ไปติแม่
เออจะไปจ้ะ
ไปตลาดบันดงนะ
เอาเงินไปซื้อหมู
ชื่อหมู
กระทะ
ชื่อหมูกระทะ บักคำอยู่น้ำยาเด้อ อย่าโดยซื่อๆได้เห็นแม่ไปพะน้ำก้นไปได้ แม่น้องแทนมาหาขุดกิโลพี่น้องเอ้ยพ่อน้องแทนกับไข่ลูกบ่ได้เลยพ่อน้องแทนไทยนา ไข่แตกไข่แตนพี่น้องเอ้ย มันอยู่เฮือนนอนอยู่เฮือน ถ้าแม่เพิ่นสิลงตลาดลงไปหาซื้อหมูกระทะเพิ่นว่า ฮอก็2 โมงค่ำนั่นแล้ว คือว่าเห็นงัวเฮาไหนได้แม่ในคอกนะ
อีเถอะ บ่เคยปล่อยแล้วนะงูเขาจะทิ้ง พ่อแม่
ผู้น้องมินกับน้องแทน กับย่าพี่น้องเอ้ย ในบัดน้ำในลาเราคือมีซะ
น่ะมาพ่อใหญ่ป้ามันจะไปขาย กะเนี่ยมันก็ดำซื้อหรอกะแล้วบ่ย่างซื้อ
สิประมาณซ้ำกันนี่บ่นี่แม่ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งอยู่พี่น้องค่ะบ่มีน้ำตื่นมาเพิ่นบ่มีน้ำ
แห้งแห้งคราวเดียว
แห้งก็แห้งจากแห้งจากหั่นแหละ แห้งบ่ได้เฮิงมื้อแรกนี่ย่านหนักหน่วงอยู่บ่จักมื้อแรกนี่เพราะว่า
มันตกมาตกมาคือกับลูกกาไปเนี่ยมื้อเช้า บ่ได้น่าก็ได้เขาเอื้อเปื่อยนะ บอกผู้เขาประกาศพะเยานะ
บ้านเทิงเด้บ้านเขาอันเจ้หันเด้ บ้านเขาพี่ไม่เซินนั่นนะเจ้าอันถ้าพ้นตกเลยเจ้าโทรหาข่อยเด้ออาเพิ่นน่ะ พี่ไม่เซิน
เขาเพ่งจางเขาเนาะเนาะ แสน
ถ้าพ้นตกเลยเจ้าโทรหาข่อยโลดเจ้าสิเอาจักคนว่าซะ
ผู้ลกผู้ลกผู้ลกก็ลกอยู่นะ
เพราะ
ขาวผู้ลกผู้ดำไหลนะคะเดียวกัน โอ้ยแต่ชอบเขามันค่ายได้ลูกหลา ชอบเขาปลูกมันค่าย
อืม นั่นเออ นั่น ตีเอาเลยนะอีแม่เอ้ย สายตา อืออือ อืออีแม่บ่ต้องแพงมันเด้อแม่เด้อ
คือว่าเงินกูได้สินมให้กิน
นั่น <laughs> นะ
เป็นไดบาปแม่บ่ โอ้ยงัวมาเลยงัวมาเลยลูกลูกลูกงัวยกตะกร้าแล้วนั่น ไว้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 
เป็นยังไง น้ำเป็นยัง น้ำเป็นยัง เออมีหัวควันเอก
<laughs> แน่นั่นแหละ แดดแห้งอะไรลมพัดวีวีตอนนั้น อยู่ในตารางเฮือนน่ะก็ลมเย็นวีวีวี แม่แทนมาหาขุดกิโลพี่น้องเอ้ยหามื้อหากินแรง มากับลูกชาย สองคน มากับสิป้าเพิ่น อยู่นำท่าแม่นี่แหละ
โอ้ย
อย่าปิดติละลูก
กองก้อยทีเดียวเห็นเลยเนาะ เอาไว้ไว้ล่ะเขาเอาไว้ไว้
โอ้ย
พี่นายไว้ล่ะเขาห่มลูก จะเอาตัวใด
เอาไว้ไว้ลูกมันแดดนะนะเฮ้ย โอ้ยฮักนะเผื่อบักฮัมมาคู่มือคู่มือนี่บ่ได้ยัง
เอาไว้ไว้ล่ะเขาห่มนะ แดด
ผู้ ยุมเอายุมเอา พอแล้ว
ไว้ไว้แม่ไว้แม่มันแดดนะล่ะเขาห่ม
โอ้ยได้จังงานนั่นน่ะนะ เตะไก่ก็อีไม่ใหญ่ด้วยฮะ
เอามาเด็ดยังอะไรก็อยากกินหมา
บ่ได้พยากินหมากมันได้ฮะ โอ้ย นั่นเสียงยังห้องนะ
แค่งาน
เสียงยังห้อง
แค่งานนะ
อีหยังเข้าตีหน้าเอิก
นั่นก็คือ
แค่ขอ
เมื่อคืนนี่แม่ไปซื้อนมให้ถามแม่เด้อ
แค่
เออ บัดแม่ไปวิทย์แล้วจังมาเสียงไห้อยู่กากกากอยู่
แค่งาน
เอื้อยอ่อนเอื้อยอ่อนว่าคิดว่าเพิ่นตกเฮือน
แค่ขอ
โดย
พ่อเพิ่นนอนบ่ฮู้เมื่อ
นาฬิกาคนวะ
เอานมเบิดกินเนาะแม่มั่ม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 
น้องปกี้ก็อุ้มไปนำ
เด็กเลยเนาะ2-3 ทุ่มเลย
โอ้ จะได้เป็นบ้าตกเฮือน
บ่ได้
ดู
เปิด
อุ้ย มันคายกระสอบเผาหญ้า
มันคายมันคาย
นั่งเฮานั่งได้
นั่งไปนั่งนะแม่ใหญ่ผู้ นานเอ้ยมินได้มาแอปเปิลมาสู่กินแล้วผู้
เอามามาสิกินนี่บ่ต้องหามันดอก
บอย
ไปเห็นอะไรไปเห็นอะไรก่อน เอ้ยมินอีลอยมาได้จักมื้อเลย
บ่เอา
ตะกี้คืออันข่อยคือเห็นอยู่บ้านอันอีแม่จ้ะ
มันก็มาว่าน แม่สิไปเอามีดมาเลาะ
มาหาแม่ไหม เอ้ยแม่ใหญ่จะให้กินอยู่ดอกลูกหลาไม่ไม่ไม่
ของเฮา
ของหำนั่นแล้ว
กินกินน้ำ
หืม
กินกิน กินกินน้ำ
กินน้ำบ่
กินกินกินน้ำ
อืม
กินกินน้ำน่ะ
โดย
กินกินน้ำ
มาเที่ยงหน้าท่าแม่พี่น้องมาหากินพี่น้องเอ้ย หาขุดจีโปม หาขุดจีโปม เมื่อกินแรงพี่น้องเอ้ย พอแทนเพื่อก็นอนถ่ายเฮือนอยู่ ไข่แตกไข่แตนโอ้ยว่ะ ถ้าฝนตกอีกมื้อแรงนี่ถ้าฝนตกแห้งจะเขียนอะไรแล้ว อ้าว ลากสาดไปแล้วพงอ้าว โอ้ย
โอ้ยกบกับบุวิทย์จะคืออันนี้ก็ได้
พาเอาลงมาปูอันผูสแม่เจ้าบ่นี่นะ
แล้วมาแต่เทิง มันก็ลอยลงมาได้อันหนึ่ง หาหมองผูกอีกจ้ะ
เห็นเด้นี่บ่อนผูกอะ
สิลอยลงมา
อีลอยได้มาแต่ไสไหมเปิ้นนะ อีลอยไปเอา
บาทมื้อเช้า
ฮะ
มาจ่ายบาทมื้อเช้านี้แล้วเอาหมาหนึ่ง
เอาหมากเดียวนะ เอาน้อยแท้ๆ
เอาของเมื่อใส่บาตร
เฮ้ย
ของในโอ่ง
ป่า
เอาน้อยแท้ๆเอาก็ได้
ต้องลืม
ลืม
โตหาบ่โทรมาบอก
เออธนาก้อนชาคอยโทรมาบอก
คือหนาเด้อ
ธนาก้อน
ไปถามย่าดูย่ากินอยู่บ่
เจ้าหมาจ้ะ
ฮะ ค
เดี๋ยวเจ้าหมา
อยได้ไปซิบหมากพู้นแหล้วเฮ้ย
พอสาม
ฮะ
สามพอ
อ๋อสามพอ
เขาจะเอาหมากหนึ่งขอการกินคนเดียวเบิร์ดได้ขอกินคนเดียวนะ
เจ้ากินคนเดียวเบิด
ไปถามย่าดูย่ากินบ่
โอ้
มากินว่า แม่ติ้งกิน
ย่ากินบ่
บอกกิน
ป้าติ้งกิน เว้อย่ากินบ่ป้าติ้งน่ะกิน
<laughs>
ไข่มาก
ไปมาค่ะ
เด้นี่ได้หมู่เลยเด้นี่อีลอยอีลอยก็เอาแท็กออกมาเลย
เบิ่งเอาดิ
ชวนอันเอาแท็กขุดกิโลแล้วนี่
ไม่ใช่หรอก
ฮันเด้อีลอยนั่นน่ะ ส่วนเอาแท็กขุดกิโลแล้วนี่
ไปมาน่ะ น้องแขกน้องแขก
เหลือที่ น้องแบบ
โดย
น้องดีแท็กกับน้องกระทินมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ที่นาทีละ
น้องต้นด้วยค่ะ
โอ้ไม่
น้องต้นคือบอกขึ้นมาวะ ใช้หุ่นหน้าบ่ เอาขอจะเอาให้อีกเพียงหนึ่งนี่ อยู่ หมอนี่เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยหลุดเหี่ยซะลอยเอ้ย
บ่เหี่ยดอกขอจับห่วง
เออจับง่วงแล้วจะหน่อยง่วงมันขาดโอ้ยน้องกระทินน่ะขี่รถถีบมา
เอา
แดดๆก็ได้ กินสองคนเนาะ แดดๆออกมายังลอย
โอ้ยเขาออกมาแต่หึงพอแห้ง
ออกมาแต่เฮิงอีลอยอยู่ไสสั่ง
อ๋อเขาอยู่เถียง
อยู่กับไผ
ยาย ยาย แก้คุณนุ่งแต่เสือละมึง
เอ้ยมาหน่อย
อาแท็ก คุดกิโล
โอ้บอกไปเตาขาดเธอเด็ดๆเลย
โอ้ยมันบ่ได้เลิกได้เอาแท็ก
โคจิโร่
สิลงแค่เลี้ยงงัวนะอีพอ
เอา
สวัสดีปะลุง ประเทศเราเลี้ยงงัวลงกูปะ ปะ กินแน่ กินแน่
ลาแล้วเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะพี่น้อง